แม่ค้าออนไลน์เพิ่งเปิดร้านไม่มีลูกค้า อย่าเพิ่งท้อนะคะ เมื่อวานเรายังผ่านมาได้ วันนี้ทำไมเราจะผ่านไปไม่ได้ล่ะคะ หากขายของเหมือนคนอื่น ก็ต้องพยายามทำบางอย่างให้เกิดความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ การให้กำลังใจตัวเองทุกวันสำคัญที่สุด เพราะมันคือความจริงใจที่หาจากไหนไม่ได้อีกแล้ว สิ่งที่เราไม่มีวันได้มันกลับคืนมา ก็คือโอกาสดีๆ ที่เรามักทำพลาดไปแล้วค่ะ อย่าปล่อยให้คำพูดและเวลาหายไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ นอกจากพอใจสิ่งที่มีแล้ว ควรพอใจในสิ่งที่ไม่มีด้วย เพราะสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจได้ก็คือการเคยมีนั่นเองค่ะ การมองคนละมุมทำให้ทุกคนต่างก็มีเรื่องราวที่แตกต่างกันนะคะ เรื่องบางเรื่องอาจไม่มีใครถูกหรือผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าอายที่จะออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ อย่าเสียดายกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่สอนให้คุณได้เรียนรู้ที่จะไม่กลับไปทำแบบเดิมอีกนะคะ บางครั้งคุณอาจจะต้องเจอกับวันที่เลวร้ายบ้าง เพราะมันจะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของวันดีๆในชีวิตขึ้นมาค่ะ ความรู้สึกของคนเราก็เหมือนคลื่น ที่ไม่อาจหยุดไม่ให้มันซัดมาได้ แต่เราสามารถเลือกวิธีที่จะโต้คลื่นให้ดีได้นะคะ ชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรเป็นอย่างที่เราคาดหวังไปซะทุกอย่างหรอกค่ะ มันจึงเป็นเหตุผลที่คนเราจะลดความคาดหวังลงไปบ้าง ปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามกระแสของมันบ้าง ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้คุณมองไม่เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะ หากไม่พร้อมจะรับฟัง ก็อย่าได้ถามหรือขอความเห็นใจจากใครๆค่ะ โลกนี้ไม่น่ากลัวสำหรับคนที่เสียสละ ของบางอย่างเราให้ได้ก็ให้ ลดราคาได้ก็ลด อย่ากักไว้กินกำไรนาน เดี๋ยวของจะหมดอายุแบบไม่ได้ใช้งานซะก่อนนะคะ สิ่งที่ย้อนไปไม่ได้คือเวลา และสิ่งที่ต้องอดทนก็คือใจตัวเองค่ะ บางครั้งการยอมเรื่องบางเรื่อง ยอมคนบางคน ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะแพ้ไปเสมอนะคะ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือการที่คุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ อย่าท้อหากขายไม่ได้ เพราะอาจมีคนที่แย่กว่าคุณอีกมาก ความพยายามและความอดทน จะทำให้คุณไปสู่จุดหมายได้นะคะ คนอื่นทำได้ คุณก็ต้องทำได้เช่นกัน สู้ๆนะคะ เปิดใจให้กว้าง พัฒนาให้ตัวเองเก่ง อดทนให้เป็น เดินต่อไปแบบไม่หยุด จงขยันในทุกๆวันนะคะ เหมือนกับตอนแรก ตอนที่ทำวันแรก ไม่ต้องสนใจคำพูดของคนอื่นมากนัก แม่ค้าอย่างเราอยู่กับสิ่งที่รักก็พอ เราจะไม่เอาความพยายามของเราไปเปรียบเทียบกับผลสำเร็จของใครๆนะคะ แต่เราจะต้องทำตัวเราให้ดี และสำเร็จในรูปแบบของเราค่ะ ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่แค่ลงมือทำอย่างไม่หยุดก็พอ คำชมแค่ลมปาก คำดูถูกต่างหาก ที่จะเป็นแรงผลักดัน อย่าขยันแค่ตอนขายดีนะคะ เพราะตอนขายไม่ดี ยิ่งต้องขยันมากขึ้นค่ะ ไม่มีความสำเร็จใด สร้างเสร็จได้ภายในวันเดียว ไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับการดูคนอื่นทำในสิ่งที่เรากำลังพูดว่าเราทำไม่ได้ ทำก่อนได้ก่อนนะคะ ทำมากได้มาก แต่ถ้าไม่ทำวันนี้ วันไหนๆก็ไม่สำเร็จค่ะ ชีวิตเราจะเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับสองมือที่เราสร้าง ไม่ใช่อยู่จากคำพูดใคร เพราะเงินไม่มีขาเราจึงต้องเดินไปหามันเอง เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ คำพูดของคนก็ต้องมีไว้ผลักดัน ความปังความสำเร็จในชีวิต จะลิขิตได้ด้วยความพยายาม บวกกับการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ รางวัลของความอดทน คือการเห็นผลสำเร็จของความพยายามนั่นเองค่ะ